เลยไปเลยเลือดมันไม่มี
ดาดฟ้าขึ้นอ่ะ ขึ้น
เนี่ยดาดฟ้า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 
ไปอันนั้นตัวใหม่อันนั้นตัวใหม่
อ้าวชิบหายแล้ว
ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเขาใส่นั่นนั่นล้มแล้วล้มแล้วไปไป Let's go let's go ปอ <laughs> ไอ้สี่เข้ามาคนเดียวไอ้
โอ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บ
อยู่
อุ้ย
เจ็บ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 โดนหัว
อุ้ยไอ้งอกลงไปแล้วไอ้งอก โอ้โหไอ้งอกโอ้โห ไอ้เหี้ยสามตัวไอ้สัตว์
ล้มสองล้มสองล้มสอง
สามตัวเลยกูแม่งเอ้ย โต๊ะจีนไม่ได้สัตว์
ล้มสองผมมาช่วยฝั่งนี้อยู่ล้มสองล้มสองเมื่อกี้
อู้กูแม่งเอ้ยไม่น่าเลย
เหี้ยกูไม่เคยเข้า
แม่งมาสามตัวเลยหลุมโอ้โห โคตรโหด
เหี้ย
มีตัวหนึ่งคานอยู่อะ
ไอ้งอก ไอ้งอกเข้าไปแก้แค้นมาให้สัตว์
เออ
ชานเหี้ย มันชานมากเลย
เหี้ย
สัตว์เลลินเลลินสัตว์เลลิน
ช่องผิดช่อง้
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ ยสองหน้าต่างไอ้สัตว์เอ้ย
เขาบอกอยู่ว่าผิดช่อง
ไปชุดปาโลปาโล
เหี้ย ไอ้สีอะไร
โอ้ยเหลือสามตัวเลยวิ่งเข้ามาแบบ
โอ้โหกำลังเทียบเลยเมื่อกี้กำลังเทียบกำลัง